มีสายแจ้งมานะครับว่าตอนนี้มีการไปปรึกษานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทางลอนดอนแล้วนะครับว่า ถ้าเกิดคุณสมบัติแบบเขาเนี่ยสามารถที่จะขอสัญชาติได้ไหมนะครับผมก็เลยไปพลิกรายละเอียดดูเนี่ยว่าถ้าขอสัญชาติเนี่ยเราก็ต้องขอแบบเริ่มจากวีซ่านักลงทุนก่อนนะครับก็ใช้เงินประมาณ10ล้านปอนด์นะครับ10ล้านปอนด์ก็ประมาณ460ล้านบาทไทยนะครับแล้วก็จะต้องมีการเรียนภาษาอังกฤษแต่ก็ทราบว่ามาดามกุ๊กไก่เนี่ยไม่ได้ภาษาต้องใช้เวลานาน เป็นแผนสำรองไว้นะครับว่าถ้าเกิดมีความผิดพลาดทางคดีเขาอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ ผู้ได้รับประโยชน์นะครับเป็นภรรยาผบ.ตร.นะครับปีเส้นเงินมาชัดเจนขนาดนี้นะครับแล้วก็มีธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมีเงินโอนเข้าบัญชีของภรรยาผบ.ตร.เนี่ยร่วม200ล้านนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ได้ทำอาชีพอะไรเนี่ยน่าจะชี้แจงลำบาก มีการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับของภรรยาผบ.ตร.เนี่ย192ล้าน นะครับแล้วก็ยังมีการขายที่ดินมูลค่า30ล้านนะแล้วก็มีการบริจาค เงินให้กับนิติบุคคลนะไอ้อันเนี้ย ผมจะบอกเลยว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเพราะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของปปช.กับคนคนหนึ่งนะเดี๋ยวผมค่อยพูดต่อที่ปปช.นะแต่ว่ามีการให้ของขวัญแก่นิติบุคคลเนี่ยเป็นเงิน45ล้าน นะครับแล้วก็มีการไปจำนองที่ดินนะครับ77ล้านอันนี้เอาเงินจากไหนไปซื้อที่ดิน